ไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างครับ เจ็บป่วยรักษาออนไลน์ครับ ส่งยาฟรีถึงบ้านครับ โดยทางสำนักงานสปสช.นะครับ ได้ร่วมกันกับโทโลเล่เทเลเมดครับ ดูแลผู้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท รักษาทุกโรคที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อนี้นะครับ เมื่อเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับ หรือว่าเสียเวลาในการที่จะต้องไปรอคิวที่โรงพยาบาลอีกต่อไปครับ สามารถเข้าร่วมโครงการครับผ่านทางระบบแพทย์ทางไกลหรือว่าเทเลเมดิซีน สามารถพบแพทย์ออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็จะมีการส่งยาให้ถึงบ้านฟรีเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างครับว่าจะมีกลุ่มโรคไหนบ้าง หรือว่าอาการไหนบ้างนะครับ ที่จะสามารถรักษาในรูปแบบนี้ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือโรคกระเพาะครับ สองครับ ไข้หวัด สามครับ เจ็บคอ โควิด สิบเก้า อาหารเป็นพิษ หรือว่าท้องเสียนะครับ รวมไปถึงอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นเองครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของการแพ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าภูมิแพ้ต่างๆนั่นเองครับ รวมไปถึงโรคผิวหนังด้วยครับ สามารถที่จะลงทะเบียนใช้สิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้ที่ Line ไอ ดี แอท โทโลเล่ นะครับ ได้เลยครับ
ก็คือถ้าท่านเป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง
อืม
ซึ่งเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน
ครับ
ที่มีเกิดมาเนี่ยท่านมีบัตรประชาชน
ครับ
และท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์ข้าราชการไม่ได้ใช้สิทธิ์ประกันสังคมท่านได้รับสิทธิ์บัตรทองรักษาฟรีโดยอัตโนมัติทุกคน
ครับ
ถ้ามีอาการเจ็ดอาการเหล่านี้เนี่ย
ใช่แล้ว
ท่านเข้าไปแอดไลน์นะครับ T O T A L E นะครับ โททอเล่
ใช่แล้วครับ
นะครับแอดไลน์แล้วก็แจ้งอาการและเดี๋ยวเขาจะนัดหมายและท่านจะได้คุยกับหมอ
ครับ
คุยกับทางระบบไลน์
อืม
นะครับแล้วหมอจะวินิจฉัยและส่งยามาให้ท่านฟรี
อืม
ถึงที่บ้านเลย
สะดวกมาก
สะดวกสบายเลยนะครับก็ฝากกันไว้ก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ภาครัฐโดยสิทธิ์บัตรทองสำนักงานหลักประกันสุขภาพให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ครับ